เดียวไม่ได้ก็จะได้แสดงธรรมให้พี่น้องทั้งหลายฟัง ตามขั้นภูมิของผู้จะควรรับธรรมประเภทต่างๆได้ การเทศจึงต้องมีหลายรสหลายชาติจะให้เป็นรสหนึ่ง ชาติเดียวไม่ได้เพราะนิสัยใจคอ ความเสื่อมด้ำต่ำสูงแห่งจิตใจของโลกเรามีไม่สม่ำเสมอกัน ธรรมจึงต้องมีหลายประเภทที่จะได้ชี้แจงแสดงให้ผู้ฟังทั้งหลายได้เข้าอกเข้าใจตามขั้นตามภูมิ ตามกำลังวาสนาของตนที่จะรับไปได้แล้วไปปฏิบัติ จะได้รับผลประโยชน์แก่ตนโดยลำดับลำดาที่ปฏิบัติได้ เบื้องต้น คำว่าศาสนานี้ไม่เคยมี ไม่ปรากฏพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ที่มาตรัสรู้นั้น เป็นเวลาห่างไกลกันมากท่านเรียกว่าพุทธันดร ระหว่างแห่งพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์พระองค์ที่มาตรัสรู้นั้นท่านเรียกว่าพุทธันดร คือระหว่างแห่งพระพุทธเจ้า นี่ก็พระพุทธเจ้าของเราได้มาตรัสรู้ธรรม ประเภทเดียวกันสอนโลกมาเป็นเวลานาน ใน 2,543 ปีมาแล้วนี้ ศาสนาจึงค่อยเริ่มรู้เรื่องรู้ราวรู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษมาเป็นลำดับ คนก็เริ่ม รู้จักดีจักชั่วรู้จักผิดจักถูกชั่วดี เมื่อได้รับการอบรมสั่งสอนนับแต่พระพุทธเจ้าลงมา ต่อจากนั้นก็พระสาวก เมื่อได้สดับตรับฟังจากพระพุทธเจ้าแล้วก็ ได้ออกประกาศพระศาสนาคือความร่มเย็นแห่งธรรมแก่หัวใจโลกซึ่งเต็มไปด้วยความรุ่มร้อนไม่มีเวลาผ่อนคลายบ้างเลย ให้ได้รับความร่มเย็นออกมาเรื่อยๆพระพุทธเจ้า เป็นอันดับหนึ่งพระสงฆ์สาวกที่เรียกว่าสังฆังสนังคัจฉามิของพวกเราเป็นอันดับสองที่ทำหน้าที่ แทนพระพุทธเจ้า ให้เบาพุทธภาระลงเป็นลำดับพวกเราทั้งหลายจึงพอทราบได้ ว่าบุญเป็นยังไงบาปเป็นยังไงทั้งที่คลุกเคล้ากันกับบุญกับบาปตลอดเวลาจากความเคลื่อนไหวแห่งการกระทำของตน ก็ไม่ทราบว่าตนทำบาปหรือทำบุญ ทั้งที่บาปบุญนี้เป็นของมีอยู่ กับสัตว์ทั้งหลายผู้กระทำตลอดมาจนกระทั่งบัดนี้ ขอให้เราทั้งหลายได้รำลึกถึงตัวเสมอว่าความเคลื่อนไหวแห่ง กายวาจาใจของเรานั้นคือการทำกรรมการสร้างกรรม กรรมมีสองประเภทที่สำคัญที่สุด คือบาปนี้ประเภทหนึ่ง การทำความชั่วเรียกว่าการทำบาป การทำความดีเรียกว่าการทำบุญ นี่สองประเภทนี้เกี่ยวพันกับเราและสัตว์ทั่วโลกอยู่ทั่วแดนโลกธาตุไม่มีใครปราศจากความเคลื่อนไหวของการกระทำเหล่านี้เลย แต่ก็หาได้ทราบไม่ว่าเราทำดีหรือทำชั่วทำบาปหรือทำบุญ เพราะฉะนั้นเวลาผ่านพ้นชีวิตแต่ละชีวิตไปแล้ว จึงไม่พ้นที่จะได้รับ กรรมของตนที่สร้างมาเสมอหน้ากันหมด ด้วยเหตุนี้เอง สัตว์โลกจึงไม่พ้นจาก ความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตน เมื่อศาสนาท่านมาแนะนำสั่งสอน เราก็ได้ทราบเรื่องบาปเรื่องบุญ เรื่องนรกสวรรค์จนกระทั่งถึงนิพพาน ก็ได้พยายามไต่เต้าไปตามบางรายก็ถึงวิมุตติหลุดพ้นเช่นสาวกอรหันต์ท่าน นี้คือท่านผู้ที่ มีวิสัยพร้อมแล้ว รอที่จะรับอรรถรับธรรมเพื่อ หนุนให้หลุดพ้นจากทุกข์โดยถ่ายเดียวเท่านั้น ท่านก็หลุดพ้นออกไป ถ้าเป็นผลไม้ก็เป็นประเภทที่หนึ่ง เรียกว่ารุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สอง รุ่นที่สาม แล้วถึงรุ่นที่สี่ เรียกว่า ผลไม้มีสี่รุ่นด้วยกัน มนุษย์เราก็มีสี่ประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งท่านเรียกว่าอุคติตัญญู เป็นประเภทที่พร้อมแล้วที่จะ หลุดพ้นจากทุกข์ถ้าเป็นสัตว์เช่นวัวเป็นต้นก็อยู่ที่ปากคอกรอประตูที่จะเปิดเมื่อไรแล้วก็จะออกจากประตูเมื่อนั้นเพราะต้องการออกอยู่แล้ว ที่ได้แก่ ท่านผู้เป็นอุคติตัญญูบรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็ว รองกันลงมาก็เป็น วิปจิตัญญูคือหนุนหลังกันออกไป พอวัว จำพวกแรกผ่านไปผ่านออกไปจากปากคอกถึงความพ้นทุกข์ เรียบร้อยแล้ววัวประเภท หนุนหลังก็ก้าวเดินตามกันไปตามกันไป ก็หลุดพ้นจาก กรงขังคือความเกิดแก่เจ็บตายซึ่งเป็นไปโดยทุกข์นี้ให้ หมดสิ้นไปโดยลำดับประเภทที่สามนี้เป็นประเภทที่ กลางกลาง คือควรทั้งสองอย่าง ควรแก่การไปนรกก็ได้ ไปสวรรค์พรหมโลกนิพพานก็ได้ เพราะฉะนั้นในประเภทที่สามนี้ถ้าหากว่าจะเรียกอย่างทุกวันนี้ก็เหมือนประเภทเราเราท่านท่านนี้แหละ ไปเรียกว่าผลไม้นี่เป็นรุ่นที่สาม จึงต้องตะเกียกตะกายหนัก บ้างเบาบ้างก็ต้องทนเอาสำหรับผู้ต้องการไปสู่ความเจริญ ต้องได้รบราฆ่าฟันกันกับกิเลสตัวขี้เกียจขี้คร้านท้อถอยอ่อนแอ ตัวไม่ค่อยเชื่อบาปเชื่อบุญเชื่อนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพาน มีแต่ความเชื่อที่เต็มไปด้วยความอยากความทะเยอทะยาน ตื่นตามาเช้าดิ้นดีดด้วยความอยากความทะเยอทะยานดันออกไปตลอดเวลาจนกระทั่งกลับมาถึงบ้าน ค่ำมาด้วยความทุกข์ความทรมาน หมดหวังทุกอย่างที่ต้องการนั้นไม่เป็นผลประโยชน์ แล้วก็มานอนมือเกยหน้าผาก <coughs> ความคิดความปรุงเต็มไปด้วยความ หมดหวังเกิดความเดือดร้อนวุ่นวาย <coughs> นี่กิเลสตัวนี้เป็นกิเลสที่ ทำลายเราที่จะฉุดลากเราให้ลงนรก ตื่นขึ้นมาก็มีแต่การดีดการดิ้นขนขวายหาเพื่อจะ ร่ำรวยเป็น เศรษฐีกระดุมผี ให้ดีเด่นกว่าคน